ลุยมันเข้าไปโกอยู่นั่นไงยิงมันเข้าไปให้โกพัง แข้งใส่สตัด ใจใส่สตัด ซัดมันให้เต็มพลัง สับขาหลอกโยกหลบกองหลังให้รู้มั่งว่าตรังFC ตรังFC ตรังFC มีแต่คำว่าสู้ TRANG FC TRANG FC ชื่อนี้นักล่าประตู หลังโคตรเหนียวกลางคุมแน่นหน้าเจาะแดนคู่ต่อสู้ ปั่นสายโค้งเสียบมุมประตู ทำให้เขาดูเป็นขวัญตา สู้มันเข้าไป บุกมันเข้าไปลุยไปเอาชัยชนะมา11จอมทัพลุยไม่ตั้งตับเล่นแบบพับสนามหญ้า ถ้วยแห่งแชมป์กวักมือเรียกหา อย่าท้าข้าตรังFC TRANG FC TRANG FC มีแต่คำว่าสู้ TRANG FC TRANG FC ชื่อนี้นักล่าประตู
อานนท์ปานมีทองสุภชัยสังขบุญญา
เอาน้องนี่ช่วยกันเล่นนะเพชรเร็วๆนะให้บอลง่ายๆอย่าให้เสียนะครับอย่าให้เล่นนะพยายามเอาลูกแรกให้ได้นะลูกแรกได้แล้วเราจะเล่นง่ายๆนะช่วยกันไล่ให้เสียกันเยอะเข้าใจนะเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
เกษดาวขวัญตา งานชาย
หนึ่ง สอง
นะฮะ
สาม
มัน
หลังโคตรเหนียวกลางคุมแน่น
นี่ก็
หน้าจอแดนคู่ต่อสู้
รองนาย กละไม้สิงห์แก้วนะครับแล้วก็สตาฟโค้ชวันนี้ก็มีนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับก็เป็นผู้สอน
ปั่นไส้โค้งเสียบมุมประตู ทำให้เขาดูเป็นขวัญตา มันเข้าไป
ครับ
มันเข้าไป ลุยไปเอาชัยชนะมา
วันนี้พิธีกรทีมครับคุณพัชรพงศ์รักราวีและก็ผู้สอนครับก็ เป็นนักเตะต่างชาตินะครับอย่างมิสเตอร์
อย่าท้าข้าตรังFC
โค้ชตรัง FC
ตรัง FC ตรัง FC
โดยเฉพาะตรัง FC
มีแต่คำว่าสู้ ตรัง FC ตรัง FC ชื่อนี้นักล่าประตู ตรัง FC ตรัง FC มีแต่คำว่าสู้ ตรัง FC ตรัง FC ชื่อนี้นักล่าประตู
เกมวันนี้ก็สนุกทั้งสองทีมอะครับคือผัดกันรุกผัดกันรับแต่ว่า
และก็เป็นธรรมเนียมเหมือนเช่นเดิมครับนักกีฬาจะไปขอบคุณแฟนๆรายการนะฮะที่เข้ามาชมการแข่งขันฟุตบอลนะครับ
คือ ทางนคร FC เนี่ยกำลังเตรียมสร้างทีม พยายามที่จะปรับเกมให้จูน
โดยเฉพาะวันนี้นะฮะทางด้านของตรัง FC นี่จะ
แล้วก็จะดีไปเรื่อยๆชมทีมของตรัง
เปิดเป็นเจ้าบ้านนะครับวันนี้ทางด้านตรัง
ตรัง ก็เล่นสนุก
FC นี่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสภาพสนามทางด้าน
วันนี้เกมสนุกมากครับขอบคุณครับ
รูปแบบเกมก็
จังหวัดตรังนั่นเองนะครับ
ยังปรับอยู่ 4-3-3 แต่ค่อยๆปรับไปฮะ เพราะปรับจาก 4-4-2 ตอนนี้ก็
ขอบคุณนะครับไปยังกองเชียร์ทุกท่านด้วยนะฮะที่เข้ามาชมการแข่งขันครับกับ
ยังผิดพลาดหลายอย่างยังต้องปรับปรุงแก้ไขจังหวะโต้กลับจังหวะอะไรครับผม
แฟนบอลทุกท่านนะฮะและก็เดือนหน้า
ครับ
ครับก็วันนี้ก็เสมอ นครศรีธรรมราชนะครับ 1-1 นะครับก็ ขอโทษแฟนบอลด้วยที่เก็บ3แต้มไม่ได้นะครับเพราะ เรามีอาการเนื่องจาก แข่งหลายนัดนะครับบอลถ้วยด้วยบอลลีกด้วยก็เกิดอาการล้ามาก อยากให้ แฟนคลับช่วยเชียร์ต่อไปนะครับเราจะพยายามทำให้ดีที่สุด อยากให้แฟนคลับมีความสุขมากที่สุดนะครับ ขอฝากแฟนคลับช่วยเชียร์เหมือนเดิมด้วยครับขอบคุณครับ
นะครับว่าทางด้านของนครศรีเฮอริเทจครับส่งผู้เล่นที่มีอายุน้อยที่สุดนี่18
สวัสดีแฟนคลับตรัง FC ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาเยือนนครศรีเฮอริเทจนะครับ ซึ่งผล ปรากฏว่าเสมอกันไป1-1นะครับโดยรูปเกมวันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่า เด็กของเราเนี่ยค่อนข้าง ล้าจาก แมตช์ที่ผ่านมานะครับเพราะว่าในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราค่อนข้างที่จะ เตะใน2นัดใน5วันนะฮะแล้วก็วันนี้ก็เราเล่นในเวลา4 โมงเย็นนี่แดดค่อนข้างร้อนนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงคือต้องขอชมทีมนครศรีเฮอริเทจนะครับซึ่งวันนี้นี่เท่าที่เห็นนี่คือเขาเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเล่นใหม่ทั้งหมดครับรวมทั้งผู้เล่นด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงคือความมุ่งมั่นที่ต้องการแต้มแรกของเขาเนี่ยค่อนข้างมีมากกว่าเรานะฮะแต่ว่าโอเคครับไม่เป็นไรครับเรามาเยือนเราได้1แต้มก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็แมตช์ต่อไปเราก็จะมี เกมไปเยือน สตูลนะครับในวันเสาร์หน้านะครับแต่ว่าในกลางสัปดาห์เราก็มีแมตช์ FA ครับอีกนัดหนึ่งนะครับก็อยากจะให้แฟนคลับตรัง FC ทุกท่าน คอยติดตามเชียร์นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
2ชนะศักดิ์
สวัสดีครับ แฟนคลับตรัง FC นะฮะวันนี้เป็นเกมระหว่าง นครกับตรังนะฮะวันนี้ เรามาเยือนนคร วันนี้ดูตามเกมแล้วนะฮะเราดีกว่านครอย่างเห็นได้ชัด แต่ว่า จังหวะแรกเนี่ย เราค่อนข้างจะช้า อาจจะเป็นเพราะว่า แมตช์ของเรามันกระชั้นชิดเกินไปฮะ3 วันแข่ง3 วันแข่งทำให้นักเตะของเรามัน ล้าจน มัน เกมดูไม่เป็นเกมนะฮะวันนี้ ก็เสียดายวันนี้ทำได้แค่เสมอ นะฮะแต่ว่าเราก็รู้ปัญหาแล้วเราให้กลับไปรีบแก้ โดยอาจจะไปเรื่อง ใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยนะฮะ ทีนี้นักเตะเราเนี่ยตัวหลักจริงๆมันมีอยู่ประมาณสัก15-16 ตัวเนี่ยฮะเราหมุนเวียนกันมันบางคนยังบาดเจ็บอยู่อะไรอยู่มันยังทดแทนกันได้ไม่เต็มที่ทีนี้น้องๆเนี่ย น้องๆซึ่งของเราเนี่ยมันก็มีศักยภาพในการเล่น ระดับอาชีพเนี่ยได้แล้วแต่ว่า คือเกมเนี่ยเรามุ่งมั่นว่าเราต้องชนะทีนี้เราก็เลยพลาดว่าไม่ได้ส่งรายชื่อน้องๆเข้าไปนะทำให้ ตัวหลักเนี่ย เกิดอาการ เรียกอะไรโอเวอร์โหลดนะฮะ ทีนี้ทำให้เกมไม่ได้อย่างใจนะก็ขอโทษแฟนบอลชาวตรังนะฮะวันนี้ที่ทำได้แค่เสมอนะฮะทีนี้มีวันที่3นะฮะ เรามีแมตช์FA ครับอีกซึ่งที่สมุทรสาครเราก็จะใช้ น้องๆที่ดันจากเยาวชนเนี่ยนะขึ้นมาก็ไปรวมกับชุดกีฬาแห่งชาติซึ่งเราทำอยู่นะ เวลานี้นะก็ซ้อมกันอยู่ นะฮะก็จะเดินทางวันที่2ก็ให้แฟนคลับ คอยติดตามเชียร์แล้วกันนะฮะแต่อย่าไปหวังคาดหวังนะฮะว่า เราต้องชนะเขาขาดอะไรเงี้ยเพราะว่าทางสมุทรสาครเขาก็ซ้อมมาดีนะฮะแต่เราก็ไปทำเต็มที่นะฮะเป็นตัวแทนของชาวตรัง ก็แฟนตัวแทนของ พี่น้องคนตรังทางจังหวัดนะฮะเราก็จะทำให้เต็มที่ นะฮะก็วันนี้ก็ขอโทษจริงๆนะฮะก็แมตช์หน้าจะ กับสตูลวันที่7นะฮะ ก็หวังว่าคงจะได้รับ แรงเชียร์จาก แฟนคลับตรังเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ขอโทษจริงๆฮะขอบคุณครับ